รอแป๊บนึงนะครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะก็ไม่คิดว่าปีนี้จะได้รางวัล GMEMBER Award อีกแล้วนะครับ2 ปีติดเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นผู้โชคดี ก็วันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมารอลุ้นนะครับว่าผู้โชคดีเช่นกันนะครับ ก็คือตัวแทนของคนที่โหวตให้อ๊อฟเนี่ยจนมาเป็น Popular ในปีนี้คือใครครับ อยากรู้แล้วครับ ไปดูกันเลยดีกว่าไป รออีกโอ้ไปดูเองก็ได้ 1 2 3นั่นจ๊ะเอ๋สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากสระบุรีครับ นี่พี่อ้อยสระบุรีขอบคุณมาก โหวตกี่ทีครับ
ก็เยอะนะ
เยอะใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากซึ้งใจ
เยอะ ก็ศิลปิน ศิลปินที่ชื่นชอบ
ซึ้งใจซึ้งใจขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค้างไว้ก่อนนะครับให้เขาอินเสิร์ตนิดนึง
ยิ้มแย้มครับยิ้มแย้มครับ
ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ตามธรรมเนียมรับรางวัลเสร็จแล้วกอดสาวหน่อย ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้ามีอีกก็ 2014 2015 ก็ร่วมโหวตกันอีกได้นะครับ
ก็อยากให้แฟนคลับพูดถึงความรู้สึกที่มีโอกาสได้มามอบรางวัลให้กับอ๊อฟแบบมือถึงมือหน่อยครับ
ก็ดีใจนะคะที่แบบเขาเป็นศิลปินที่ชื่นชอบแล้วก็รู้สึกยินดีกับเขาอะค่ะที่เขาเป็นคนที่ได้รางวัลนี้ ขอบคุณค่ะ
ครับก็อยากให้อ๊อฟพูดถึงแฟนคลับที่โหวตให้เราได้รางวัลนี้แล้วมามอบให้เราถึงมือเลยอะครับ
ครับจริงๆแล้ว แค่ ชื่นชอบเฉยๆเนี่ยอ๊อฟก็ดีใจ จะแย่อยู่แล้วนะครับผมนะครับก็เพราะว่าอยู่ในวงการบันเทิงนี้มาก็หลายปีแล้วเกิน5ปีแล้วนะฮะก็ดีใจมากยิ่งพอรู้ว่ามีการเปิดโอกาสให้โหวตศิลปินที่ชื่นชอบนะฮะจน หลายๆคนเนี่ยได้ช่วยกันร่วมโหวตแล้วพี่อ้อยเองก็โหวตเยอะมากด้วยนี่อ๊อฟก็ดีใจสุดๆเลยยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับรักพี่อ้อยแล้วก็รักทุกคนทางบ้านด้วยครับขอบคุณมากๆเลยครับผม
โอเคครับ
นะฮะ ก็เนื่องในโอกาสนี้ถือว่าเป็นการขอบคุณอ๊อฟก็ได้เตรียม ของขวัญเป็นที่ระลึกมาให้พี่อ้อยด้วยเช่นกันนะฮะนี่ทำเองกับมือด้วยจริงๆนะครับ ไม่ได้โม้อันนี้จริงๆเรื่องจริง
ก็ไม่ได้ว่า
นะฮะขอบคุณมากๆรับไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หายนิดนึงนะครับ
โอเค
ครับ
ครับขออ๊อฟสัมภาษณ์
ได้
เชิญพี่
พี่อ้อยแกะเลย
พี่อ้อย
แกะ
เอาแกะเลย
พี่อ้อยแกะเลยเดี๋ยวเอาสัมภาษณ์ก่อน
สัมภาษณ์แบบ
อยากโชว์ไงมันมีของข้างใน
งั้นแกะ
ถ้างั้นให้แกะโชว์
แกะไปก่อน
เอาแกะเลยครับเดี๋ยวค่อย
เลยก็ได้ เข้าเฟรม
insert
สัมภาษณ์ครับ
นิดนึงครับ
ฮะ
อ๊อฟยืนกับข้างพี่อ้อยอีกทีครับ
เพราะว่ามันเกี่ยวกับรางวัล GMEMBER ด้วย
อ๋อ
โอเคงั้นแกะเลยครับ
ตื่นเต้นนะเนี่ย
แล้วก็วาดรูปพี่อ้อยลงไปด้วย
แน่ใจ
ไม่รู้ใครได้จะว่าได้ไง
อันนั้นโหวต จะไปรู้ได้ไง
อ๋อ
คือไม่ต้องสวยงามก็ได้ครับเดี๋ยวช่วย
อยากจะเก็บไว้ที่ระลึกไง
เห็นว่าเป็นคนอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแบบนี้โอ้โห แต่งตัวสวยแบบ ดั้งเดิมดั้งเดิมอะไรเงี้ยแบบอนุรักษ์แบบ รุ่นเอลวิส ในนี้ก็มีของที่คล้ายๆเหมือนกันฮะ
อ่ะอ่ะ
อย่างแรกเลย นี่ครับ ตั้งชื่อรูปนี้ว่าบินไปให้ถึงฝันครับรางวัลสูงสุดจุดสูงสุดในชีวิตคือ GMEMBER นั่นเลย อันนี้เป็นกระรอกบินไม่ใช่ค้างคาวนะครับดู
วาดเองกับมือเลยปะคะ
ใช่แล้ว
เก่งมาก
ไม่ใช่ค้างคาวนะครับ แล้วก็นี่ครับ ผ้าขาวม้า คล้องใจเอาไว้เลยครับ
เมื่อเช้าได้บอกเลยทองกวาวเนี่ย
ทองกวาว ผ้าขาวม้าคล้องใจ เรียบร้อยแล้ว
โอเค
โอเคครับ
เดียวกันเลยเนาะสีเสื้อกับสีกรอบ
ได้ ให้ครับ
โอเคก็ปีนี้ก็
ได้มานี่เลย มาถ่ายตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บ
ถ่ายอ๊อฟถ่ายอ๊อฟ
โอเคครับ
ถ่ายเดี๋ยวมันถ่าย เดี๋ยวขึ้น
มองนี้นะครับ มาปุ๊บ ก็ปีนี้ถือเป็นปีที่2ที่อ๊อฟได้รางวัลนี้ก็อยากให้อ๊อฟพูดถึงความรู้สึกนะฮะที่แบบว่าได้รับรางวัลอีกครั้งในแบบว่ามีแฟนคลับมามอบให้แบบมือถึงมือตามคอนเซ็ปต์ของเราหน่อยนะครับ
ใช่ผมชอบ งานนี้นะครับเพราะว่าผม บางทีแล้วเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ด้วยซ้ำว่าเรารับรางวัลมาด้วยเหตุผลอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าสำหรับรางวัลสุดยอดศิลปินลูกทุ่งชายแห่งปีหรือ GMEMBER Award นะครับในทุกๆปีที่จัดเนี่ยผมได้ทั้งความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าใครเป็นผู้สนับสนุนผมเนี่ยฮะโอ้สุดยอดจริงๆเลยวันนี้ก็ได้มาได้เจอกับคนที่ร่วมโหวตให้ผมทุกๆปีนี่แบบดีใจมากจริงๆแล้วก็อยากขอบคุณด้วยนะครับสำหรับพี่อ้อยนะฮะสำหรับวันนี้ที่แบบ มาเป็นตัวแทนของแฟนคลับแฟนเพลงที่ร่วมโหวตเป็น Popular Vote ในปีนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆเพลงทางบ้านด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขออนุญาตให้สนับสนุนอ๊อฟต่อไปด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานทุกๆอย่างด้วยเลยแล้วกันนะครับสำหรับ หลังบวชปีนี้นะครับผ่านไปก็คงจะรีบและก็เร่งทำอัลบั้มใหม่เร็วๆนี้ด้วยครับ ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ขอ insert หน่อยนะครับ
อันนี้เล่นกับกล้องได้เลย
เล่นกล้องได้เลยนะครับ
ใช่กล้องนี้กล้องนี้
เขียวนะครับ
ถ่ายให้คุณกู้จะโดยเฉพาะนะเนี่ย ถ่ายให้คุณกู้โดยเฉพาะ
โอเคครับผม โอเคครับแล้วก็
ถ่ายรูปให้ผม
ภาพนิ่ง
ภาพนิ่ง
ครับ
เอามีโพสต์ก่อนนะครับ
กูระวัง กล้อง
ครับนับหนึ่งสอง นะครับ โอเคครับ เอามาข้างหน้านิดนึงนะครับโอเคครับผมระวังนะ โอเคหนึ่งสอง นะครับ ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยเลยครับ หนึ่งสอง โอเคครับ โอเคครับ
เดี๋ยวพี่อ้อยครับ
ครับ
พี่อ้อยเหมือนแบบ
พี่อ้อยมาถ่ายคู่ด้วยครับ
อ้อยกำลังเป็นตากล้อง
เอาฝั่งนี้ก่อน
เหมือนลูกสาวกำนันแล้วนะครับตอนนี้
ถ่ายคู่กัน ตาม
มองคนละฝั่ง
เอาเลยเลย
กันมา
ของคนละฝั่ง
อ๋ออย่างนั้นนะครับ
อากาศมันหนาว
หนึ่งสอง
ครับพี่
มองกล้องนี้นะครับ
รางวัลแล้วอ๋อโอเค
กล้องนี้นะครับหนึ่งสอง ทีนะ โอเค ขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเปากับอ๊อฟถ่ายรูปคู่ เดี๋ยวแฟนคลับอยู่ด้วยเดี๋ยวอีกช็อตมันเป็นแฟนคลับสี่ของสองคนนะ
เดี๋ยว
เอาสองคนก่อน
ชนแก้ว
เดี๋ยวค่ะ
มองกล้องนี้นะครับนิ่งนะ
เอาครับมาตรฐานก่อนเอามาตรฐานก่อนเรียบร้อยเรียบร้อยมาตรฐานก่อน
นะครับ
ตอนนี้เล่นกับกล้อง
เล่นเล่นให้ได้
ดีนะครับ
เป็นแอคนิดนึงเล่น
โอเคเลย
จริงๆเราขอ ภาพ
เสีย
เวลา
เอาเลย
อันนี้ขอ
ขอกล้องพี่ไอทีที่ครับกล้องพี่ไอ
เอากล้องไป ชน กล้องนี้นะ เอานี้
ยังไงไง
ยังไงยังไง
เอาที่ว่าสวยที่สุดอะ หนึ่ง อีกรูปนะ หนึ่งสอง แป๊บนึงนะคะ
เยอะหน่อยนะครับ
แป๊บนึง อันนี้อัด ค้างไว้นิดนึงนะ หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
ต้องค้างไว้นะ
เอาละ
อันนี้ขอพี่อ้อยกับ
แฟนคลับอ่ะไปพี่แตงเข้าไป
มาแต่
ยืนตรงกลางเลยครับ
ตรงกลางเลยครับ โอเค
ชิดที่เป็นกันเลยนะครับ
ได้ได้
หนึ่งสองนะครับหนึ่งสอง อีกภาพนะหนึ่งสองสาม อีกทีนะครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ขอกลางนี้นะครับ
ใช้เสียงไม่เป็นไร
ให้เสร็จเลย
โทรศัพท์มา โทรศัพท์คุณอ้อย
โอเคนะ
เดี๋ยวนะคะขอน้องข้าวก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะขอน้องข้าวให้ฟังเพลงแล้วฟังกันค่ะ จะ
จับไปแล้วใช่ไหมค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แค่
ค่ะ
อันนี้
คือจะให้สัมภาษณ์นิดนึงค่ะจะให้ทั้งสองคนสวัสดีค่ะ I love ลูกทุ่งอะค่ะ
ของงานของงาน
แล้วก็บอกว่าแบบวันนี้แบบเราสองคนมารับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฝากทิ้งท้ายว่าติดตามชมคลิปบรรยากาศเราทั้งสองคนได้เร็วๆนี้นะคะ
I love you
I love ลูกทุ่ง
พร้อมนะครับ
นะครับ
เทสไปครับ5 4 3
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับอ๊อฟครับ
เปาเบลลีพรพิมลค่ะ
ครับนะวันนี้เราอยู่ในบรรยากาศนะครับของการรับรางวัลอันเกียรติยศมากของเรานะฮะ GMEMBER Award ปีที่ 2013 ก็คือครั้งที่ 2 แล้วมั้ง
ใช่ค่ะครั้งที่2ปีที่แล้วก็ได้ไป
ได้ป่ะเคยได้ป่ะ
เคยได้
อ้าวพี่อ๊อฟก็ได้เหมือนกัน 2 ปีซ้อนทั้งคู่เลยนะครับ
ก็วันนี้ดีใจมากๆนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้พบกับแฟนๆชาว I Love ลูกทุ่งด้วยนะคะ ก็อยากขอบคุณทุกท่านเนาะที่เป็นกำลังใจแล้วก็โหวตให้เราทั้งสองคนนะคะ ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับเรายังไงก็สนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคสำหรับนะฮะในวันนี้ถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศก็ต้องติดตามแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศของเราได้เลยครับ
ให้ทิ้งท้ายว่าติดตามบรรยากาศเราเร็วๆนี้
โอเคโอเคโอเค
พร้อมครับเทปไปครับ5 4 3
ค่ะก็ถ้าเกิดใครที่อยากชมบรรยากาศนะคะว่าเราจะมีใครมามอบรางวัลให้กับเราใช่ไหมแล้วก็เราก็มีของเล็กๆน้อยๆมาให้แฟนคลับด้วยนะคะ
นี่เราทำกันจากใจเลยทีเดียวนะนี่อาจจะเลือกเองด้วยให้กับแฟนคลับนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครนะ
ใช่ ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดใครที่อยากติดตามชมนะคะก็เร็วๆนี้จะได้ชมอย่างแน่นอนนะคะอย่าลืมติดตามกันด้วยค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ครับไปสถานีต่อไปข้างล่าง Imagine
ได้ค่ะ
ตุ้ยโซตาม
ถือไว้ ที่ตรงกลางค่ะ
ตรงกลางเลยนะคะ หนึ่งสอง
ไม่เก่งเลย
แซว
เหงื่อแตกเกินแซวเหงื่อแตก
สามโถจะถ่ายด้วย
เอาโถไปตรงกลางเลยโถคุณอะไป
ไม่เจอ
แซวหน้าเก่ง
คนนี้แฟนหนูนะคะคนนี้แฟนหนูโอ้โห
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไหนไหนนะ
น้องปาคนนี้แฟนพี่นะพี่แฟนพี่อ๊อฟแฟนพี่ กลัวมาก
อันนี้มันจะลงไปข้างล่างแล้วนี่หนึ่ง เอาอยู่อ๋ออยู่นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับบาย Imagine
ขอบคุณค่ะ